สวัสดีชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ลองมาดูซิว่าความรักของพวกคุณค่ะในช่วงหลังเข้าปีใหม่ไทยเนาะเดือนเมษายนนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าความรักพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง King of Pentacles นะคะ พระราชาเหรียญเนาะ The Devil ค่ะไพ่ปีศาจนะ The Hierophant นะคะพระสังฆราชเนาะ The Tower ค่ะ Ten of Swords นะคะไพ่สิบดาบค่ะ โดยพลังงานตัวคุณค่ะ Energy หลักของพวกคุณนะ King of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จ ค่อนข้างมากทีเดียวนะ แล้วก็เป็นคนที่ เอาง่ายๆคือถ้าเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็คุณก็มีมาก พอสมควรนะคะ คุณอยู่ได้อย่างสบายๆเลยนะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นค่ะ โดย โดยที่แบบในลักษณะของคนราศีตุลบางทีคุณอาจจะมีลักษณะของการชั่งตวง มีลักษณะของการที่ คิดคำนวณอยู่ตลอดเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความโรแมนติกของคุณค่ะ ในเรื่องของความรักมันอาจจะน้อยไปหรือเปล่านะ อาจจะลองปรับดูในเรื่องนี้บ้างก็ดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ท่านที่กำลังอาจจะกำลังคิดว่าจะมีความรัก ครั้งใหม่หรือว่ามองมองใครอยู่ในตอนนี้นะ ค่ะสำหรับคนโสดค่ะ ชาวราศีตุลคะไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ บอกให้รู้ว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มันยังไม่อาจเปิดเผยกับคนอื่นได้อยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะ แต่ด้วยความที่พอคุณเป็นราศีตุลค่ะ คุณต้องทำอะไรอย่าง มีการชั่งตวงวัดอยู่ตลอดเนาะ เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องทำเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมานะ ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีอะไรที่เป็นเรื่องลับๆต่างๆ มันก็เป็นไปได้ที่จะเกิดเรื่องราวไม่คาดฝัน แล้วทำให้คุณต้องเจ็บปวดกับเรื่องของความรัก นะคะสำหรับคนโสดนะที่ผ่านมานะ ดูเหมือนว่าคุณบาดเจ็บมามากพอสมควรทีเดียวนะคะ กับเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะ มีเรื่องราวบางอย่างที่เหมือนปิดบังปกปิดกันอยู่ระหว่างคุณและคู่ของคุณหรือเปล่านะ ถ้าคุณไม่ได้ปกปิดก็เป็นไปได้ค่ะ ที่คู่ของคุณเขาอาจจะปกปิด คุณอยู่หรือเปล่านะคะนะก็ค่อยๆประนีประนอมค่อยๆคุยกันนะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าความรักของพวกคุณอาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ เพราะคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก มากนักค่ะ อาจจะไปมองถึงเรื่องของฐานะเศรษฐกิจเป็นมองเรื่องของการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ ความรักไม่ค่อยหวานหรือเปล่านะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องราวค่ะที่เป็นปัญหาเข้ามาใน ชีวิตคู่เนาะของคุณ โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน อาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ เพราะบางที เนาะเหมือนอย่างที่จะพูดบ่อยๆคือ การทะเลาะกันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกันนะคะนะคนรักกันอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันในทุกๆเรื่องก็ได้ ก็อยากให้คุณค่อยๆประนีประนอมนะ แล้วก็ใช้ความเป็นชาวตุลของคุณนั่นแหละค่ะนะ ประคับประคองเนาะช่วงนี้ดูคุณค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควรค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็อยากให้คุณนะคะลองปล่อยวางค่ะ อะไรที่ให้อภัยได้ก็อยากให้ให้อภัยแก่กันนะคะ ก็จะช่วยประคับประคองความรักครั้งนี้ให้มันกลับมาดีขึ้นได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะ